อยู่มาตั้งห้าวันยังเดินไม่รอบบ้านเลยเนี่ยจะใหญ่อะไรนักหนาวะ
เอ้ยเป็นอะไรเนี่ย
เอ้าลิศตื่นแล้วเหรอ
เอาถ้าไม่ตื่นอ่ะฉันจะมายืนคุยกับเธออยู่ตรงนี้ไหม
เฮ้ยสรุปแล้วนายอ่ะจะมาจีบฉันหรือว่านายอ่ะจะมากวนตีนฉันกันแน่
<laughs> ก็มาจีบนั่นแหละแต่ฉันเป็นคนแบบนี้จะให้ทำไงได้จะให้ฉันไปแอปเป็นคนดีฉันก็ไม่อยากทำอ่ะอยากให้เธอชอบฉันในแบบที่เป็นฉันจริงๆแต่ถ้าเกิดฉันทำอะไรที่ไม่ดีเกินไปก็บอกฉันได้นะ สำหรับเธออะ ฉันสามารถเปลี่ยนให้ได้หมดแหละ
เออไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะเป็นตัวของตัวเองอ่ะดีแล้ว
ดีแล้วนี่ ดียังไงเหรอ
ก็ เอ่อก็เป็นตัวของตัวเองไง
แล้วเป็นแบบนี้ เธอเริ่มรักหรือยังอ่ะ
เออไม่รู้
นี่ จะครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะพรุ่งนี้เราจะอยู่ด้วยกันวันสุดท้ายแล้วนะและอีกวันหนึ่งเธอก็ต้องเลือกแล้วอ่ะฉันคงจะดีใจมากเลยนะ ถ้าวันนั้นเธอเลือกฉันอ่ะ
เออ เอ้ยตอนนี้ฉันเบื่ออะพาฉันไปหาอะไรทำมันๆหน่อยได้ไหม
เออได้ดิถ้าเรื่องมันๆอ่ะไว้ใจฉัน
อ้าย
<laughs> เป็นไงล่ะเธอมันพอไหมแบบเนี้ย
เอ้ยนี่มันก็มันไปทั้งมันทั้งสูงทั้งเสียวทั้งหนาวเอ้ย
เอาก็บอกเองไม่ใช่เหรอว่าต้องการแบบเนี้ย
เอ้ย นี่นี่นี่แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงพื้นเนี่ย
เธอก็ดูดิพอมันใกล้ๆถึงพื้นอ่ะก็กระตุกเชือกเลย
เอ้ยแล้วก็ตกตรงไหนอ่ะ
เอาก็ตรงเป้ด้านหลังไง
แล้วแล้วแล้วมันจะติดไหมเนี่ย
เอาจะไปรู้ไหมเล่า
เอ้าแล้วแล้วถ้ามันไม่ติดทำไงอ่ะเออช่วยด้วยเอ
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
อช่วยด้วยแม่จ๋าแม่จ๋าโอ้ย
มันติดอยู่แล้ว
รอดตายมาได้ไงเนี่ยฉันอะ
<laughs> สนุกไหมล่ะ
โอ้ยก็สนุกดีนะแต่ก็เสียวมากเลยอะ
เออหยุดก่อนหยุดก่อนทำไมคุณถึงได้พาไปเขาไปทำอะไรเสี่ยงๆแบบนั้นนะครับถ้าเกิดมันพลาดอะไรขึ้นมาไปเป็นอะไรไปอ่ะคุณรับผิดชอบได้ไหม
นี่หัวขาวแกดูดิเธอเป็นอะไรไหม
เออเขตใจเย็นนะฉันเป็นคนขอให้ฤทธิ์เขาพาฉันมาเล่นเองแหละ
ไม่ได้นะครับปายเล่นอะไรแบบนั้นอ่ะมันเสี่ยงมากเลยนะเราเป็นห่วงปายนะ
เออแต่ที่ขึ้นไปอ่ะเขาก็มีพนักงานมีเจ้าหน้าที่มี safety อย่างดีนะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
แต่ถึงอย่างนั้นอ่ะมันก็สามารถผิดพลาดกันได้นะครับถ้าเป็นผมอ่ะผมจะไม่มีวันพาคุณปายอ่ะมาเสี่ยงอะไรแบบนี้แน่นอน
เฮ้ย
ป่าก็บอกว่าจะดูแลคุณปายทำให้คุณปายมีความสุขแต่กลับเป็นคนพาคุณปายมาเสี่ยงอันตรายคนแบบนี้นะครับที่บอกว่าเขาจะคอยปกป้องคุณอ่ะอันนี้ไม่ปกป้องแถมยังจะพาคุณมาเสี่ยงอีก
เฮ้ยที่ฉันพาตะวันมันเล่นอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าฉันรู้ไง ว่าฉันน่ะดูแลตะวันได้ ถ้ามันเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาจริงๆอ่ะ ชีวิตของฉันน่ะก็สามารถแลกกับตะวันได้ ฉันมั่นใจว่าฉันจะปกป้องตะวันได้ ที่แกไม่กล้าให้ตะวันทำอะไรเลยอ่ะ เพราะว่าแกไม่มั่นใจหรือเปล่า ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตะวันขึ้นมา แกจะปกป้องเขาได้
แต่ถ้าเป็นผมอ่ะ ผมจะไม่ทำให้คุณไปเขาอยู่ในอันตรายเลยแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ย ถ้าอยู่กับแก ชีวิตคงจะจืดชืดเหมือนแม่ชีที่วัดละมั้ง
แต่ปายเขาก็ไม่ได้เป็นทหารนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องเสี่ยงก็ได้
มันเสี่ยงยังไงวะฮะ ก็บอกอยู่ว่าฉันดูแลเธอได้
ก็ถ้าไม่ทำให้มันเสี่ยง ก็ไม่จำเป็นต้องมาดูแลหรอกครับ
นี่แกหัวขาว
โอ๊ย นี่พอ
เอ้ย
เออ
เฮ้ย
รอผมด้วยครับ
เธอ
คุณปาย
รอฉันด้วยดิ
คุณปายครับ
เอ้ย
คุณปายครับ
เอ้ยนี่เขตนี่มันห้องนอนฉันนะฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเข้ามาแถมอีกอย่างอ่ะนี่ก็ดึกแล้วเนี่ยฉันจะนอนแล้วมีอะไร
เออผมขอโทษนะครับปาย แต่พรุ่งนี้ มันจะถึงวันที่ วันที่ ปายจะต้องเลือกแล้วอ่ะ ผมแค่ไม่สบายใจอะครับ
โอ้ยอย่าคิดมากเลยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิดก็ได้
แปลว่า คุณปายจะเลือกผมใช่ไหมครับ
เออคือว่าจริงๆแล้วอ่ะ ฉันน่ะก็มีอะไรอยากจะบอกนายเหมือนกันนะ
อะอะไรเหรอครับคุณปาย
อืมเอาจริงๆอ่ะฉันก็รู้สึกดีรู้สึกขอบคุณนายนะขอบคุณมากๆเลยอ่ะที่ชอบฉันขนาดนั้นแต่ แต่แต่ว่าจริงๆแล้วฉัน
หยุดก่อนครับ หยุดก่อนครับคุณปาย อย่าเพิ่งพูดเลยครับ
เออแต่ฉันอยากจะพูดมันแล้วอ่ะ
อย่าอย่าเลยครับ อย่าเพิ่งนะครับผมขอร้องอะผมยังทำใจไม่ได้อะ
นี่ฟังฉันก่อนนะเรื่องเนี้ยมัน
คุณปายครับ ผมขอแล้วครับ ให้มันผ่านคืนนี้ไปก่อนนะครับ ค่อยพูดวันพรุ่งนี้ก็ได้อะผมอะ อยากจะขอนี่นอนเตียงกับคุณปายสักคืนหนึ่งได้ไหมครับ
เออ
ผมไม่ได้จะทำอะไรนะครับ ผมขอแค่ อย่างน้อยนี่นอนกับคุณสักครั้ง เผื่อว่าบางที มันอาจจะเป็น ครั้งสุดท้าย ผมอะไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นกับคุณปายเลยนะครับ นะครับคุณปาย ผมขอแค่ได้อยู่ข้างๆคุณให้นานที่สุดอะ
เฮ้ย ฉันเองก็เหมือนกันนะเว้ย ฉันเองก็อยากอยู่ใกล้ไปไหนที่สุดเหมือนกันน่ะ
เออนี่พวกนายสองคน ฉันน่ะรู้สึกดีกับพวกนายทั้งสองคนเลยนะขอบคุณนะที่พวกนายชอบฉันขนาดนี้แต่พวกนายทั้งสองคนน่ะช่วยฟังสิ่งที่ฉันจะบอกต่อจากนี้นะบางทีอ่ะอาจจะเป็นพวกนายสองคนเองที่ไม่รักฉันแล้ว
ไม่มีทางอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นยังไง ฉันก็ยังจะรักเธอเหมือนเดิม
ผมเองก็เหมือนครับ ผมเองอ่ะก็จะรักคุณปายเหมือนเดิม
นี่อย่าเพิ่งพูดอะไรแบบนั้นเลย ถ้าเกิดว่าพวกนายสองคนได้รู้ความจริงอะ
ผมไม่สนใจหรอกครับ ขอแค่ปายเลือกผม ก็ไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนใจผมได้
ฉันเองก็เหมือนกันเว้ย ไอความจริงอะไรของเธออะเก็บไว้พูดวันพรุ่งนี้เลย คืนเนี้ยเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะเว้ย ที่ฉันได้อยู่กับเธออะฉันไม่รู้หรอก เธอจะพูดอะไร ไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เธอจะเลือกใคร จะเลือกฉัน หรือว่าจะเลือกมัน แต่ขอเถอะนะ คืนเนี้ยให้ฉันได้อยู่กับเธอให้นานที่สุดเถอะ ได้ไหม ตะวัน
<laughs>
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ คุณปายจะเลือกใคร จะเลือกผมหรือเลือกเขา ผมก็ยินดีนะครับ ขอแค่คุณปายอะได้เลือกตามใจที่คุณปายต้องการ ถ้าผมเป็นคนที่ต้องไป ผมก็ยินดีครับ
อืม ถ้างั้นคืนเนี้ยมาอยู่ด้วยกันให้นานที่สุดเถอะนะ
ขอบคุณครับคุณปาย
นี่ ฉันนอนขวานะเว้ย
ผมนอนซ้ายได้
รีบมานอนกันเถอะน่าดึกแล้วนะ
อย่าร้องดิวะ ฉันร้องตามนะเว้ย
<laughs>
แต่อยู่ตรงนี้นานกว่านี้จะได้ไหม ต่อเวลานาทีสุดท้ายของสองเรา โปรดอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉัน
เฮ้ย เอาละ มันถึงเวลาแล้ว เลือกมาเถอะว่าเธอเลือกใครอ่ะ
อ่า ผมพร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวก่อน ฉันมีความจริงจะบอกพวกนายไง
ความจริงอะไร
คือ คือฉันน่ะ ฉันไม่ได้เป็น robot หรอกนะ คือว่าวันนั้นน่ะ ฉันแอบเข้ามาในบ้านหลังนี้อ่ะ แค่หวังว่าจะมาหาอะไรกินแล้วก็ออกไป แต่พวกนายดันเข้ามาก่อนน่ะ ฉันก็เลยเลยตามเลยไปอ่ะ ต้องขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องนั้นน่ะ พวกผมสองคนน่ะรู้ตั้งนานแล้วครับ
ฮะ ได้ยังไงอ่ะ
<laughs> โรบอทที่ไหนกัน เขากินข้าว เขาเข้าห้องน้ำกันแล้ว
นี่พวกนายรู้กันมาตลอดเลยเหรอ แล้วทำไมถึงทำแบบนั้นกันอยู่อ่ะ
ก็เพราะว่าผมอ่ะ ชอบไปจริงๆไงครับ
ทั้งหมดที่ฉันทำมา เพราะฉันชอบเธอจริงๆนะเว้ย
<laughs>
เอานะ มันถึงเวลาแล้วที่เธอต้องเลือก เธอเลือกตามใจเธอได้เลย
ใช่ครับ ปายอยากเลือกใครอ่ะ ปายเลือกได้เลยนะ ไม่ว่าปายจะเลือกผม หรือว่าจะเลือกเขา ผมก็จะทำใจให้ได้ครับ ขอแค่ปายอ่ะ ได้เลือกตามใจของปายก็พอ
นี่ ฉัน ฉัน
นี่ เลือกได้แล้วนะเว้ย ยังไงตอนเนี้ย เธอก็ต้องเลือกสักคน
เออคือว่า ฉัน ชอบ
จากนี้ใจจะมีแค่เธอ เสียงของหัวใจตะโกนว่าเจอคนที่เฝ้ารอ อ้อมแขนครองได้เพียงแค่เธอคนนี้พอ แม้หนทางจะไกล แค่สองคนหนึ่งใจ ไม่มีทิ้ง กัน